คนลุก
เอาไปนะ
ยี่คนลุก
5 4 3สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราวง
The Unknown
ดิอานนท์และ
และเสร็จครับ
ครับ
กิ๊กครับ
เนสครับ
วินครับ
ตอนครับผม
วันนี้เราก็มีเพลงมาฝากอีกเช่นเคย
ขอบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่อมตะมาก
ครับก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับกับเพลงที่มีชื่อว่า
เล่นของสูง
เล่นของสูง
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
NESD Unknown ว้าเนทชอบกินมาม่าผัดมากเลยนะ
ฮะ
ใส่ปลากระป๋องก็ไข่ลวกก็อร่อยดีอะ
เฮ้ย
เมื่อคืนตื่นมานั่งกินตอนตี 4
เฮ้ยเดี๋ยว
กินตอนร้อนๆนะโอ้โหสุดยอดเลยลวกเพ่เออใช่ไอ้ปืนลูกยายแหม่มหลานป้าดาจะแต่งงานอะ
ใครวะ
มันส่งการ์ดมาชวนกูเมื่อวานแต่งเสาร์นี้มึงไปปะ
มึงบอกอย่างมันเกี่ยวอย่างกับเพลงนี้ ที่เกิดมาเจอเธอทั้งที
แล้วมึงไปปะ
ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักเว้น
ไปเปล่า
อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝั
หรือคืนนี้จะมาเล่นเพย์สี่บ้านกูก็ได้นะ
น ลำบากลำบนไม่สนใจ
มีถั่วไหม
ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไป
มีถั่วเปล่า
จากฉั
มีถั่วไหม
น ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า
มีถั่วไหม
กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ไม่มีถั่ว
โอ้ยสัตว์หยุดหยุดไอ้เหี้ยหยุดไหม จะหยุดไหมหยุดไหมฮะ
คัด